สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปทำ broadcast นะคะใน ไลน์ นะคะ ตามนี้เลยนะคะ สามภาพเรียงกันแบบนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมา resize artwork ให้เป็นไซส์ พันหนึ่งร้อยคูณพัน นะคะ ซึ่งเป็นไซส์ที่ ไลน์ เนี่ยเขา fix มานะคะเราก็จะวางใน
อันนี้
Canva นะคะ แล้วก็ Export ออกมาเลยค่ะ
หลังจากที่เตรียม artwork เสร็จแล้วนะคะ ให้มาที่ Manager Line Biz นะคะ จากนั้นให้เรากดตรงนี้นะคะ เพื่อเลือก Account ที่เราต้องการจะ broadcast ค่ะ หลังจากนั้นมาที่เมนูซ้ายมือค่ะ แล้วก็เลือก Card Based Message นะคะ แล้วเรามากด Create New ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วตั้งชื่อค่ะ หลังจากเราตั้งชื่อเสร็จนะคะ ให้เรามาเลือก Card Type นะคะ อันนี้เราก็จะเลือกเป็น Photo นะคะ หลังจากนั้นก็กด Select ค่ะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำการอัปโหลด Image ของเรามาได้เลยค่ะ ภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ให้เราเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็ Apply ไปเลยค่ะ เรากดติ๊ก Action แล้วก็ Banner ออกเลยนะคะ นี่เราจะได้ไม่ต้องกรอกนะคะ จากนั้นมา Add Card ค่ะ แล้วก็อัปโหลด Photo เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เหมือนเดิมนะคะ ให้ฟิตรูปภาพแล้วก็ Apply ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นภาพที่สองของเรานะคะนี่ ต่อไปเราจะเลือกภาพที่สามนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ กด Add แล้วก็กด Upload Image นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ สาม ภาพแบบนี้มานะคะ จากนั้นให้เรากด Save เลยนะคะ แล้วก็จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นให้เรามาที่ Broadcast นะคะ แล้วก็ New Broadcast ค่ะ นี่เราก็จะมาเข้าหน้าที่เราจะ Broadcast กันแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะเลือก All Friends นะคะ แล้วก็ Send Now เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่แคปชั่นค่ะ อันนี้คือแคปชั่นนะคะ แล้วก็อันนี้คือ Preview ของเรานะคะ ตัวหนังสือเขาให้แค่ ห้าร้อย นะคะ อันนี้เราเกินมาเราก็จะทำการลบบางส่วนออกนะคะ จากนั้นเราก็ add ตรงนี้นะคะ เพื่อเราเนี่ยจะ add card ที่เราทำเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็มากันที่ card based message นะคะ จากนั้นเราก็กดเลือกตรงนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะคือ card ที่เราทำไว้ อันนี้เราก็ select มาเลยนะคะ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนเมื่อ broadcast ไปนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพนะคะ แล้วก็ตามด้วยคอนเทนต์ของเรานะคะ หลังจากเช็คความเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการ send เลยค่ะ นี่นะคะ
และมันก็จะเด้งขึ้น ไลน์ Official แบบนี้เลยนะคะ เราก็ทำการ Capture นะคะ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูว่า Broadcast แล้วนะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันคลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ